กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมเทมแห่ง Sariyen of Thailand และนี่คือ Reporter ภาค 2 Chapter 2 นะครับผม มาวันนี้ผมมาอัดด้วยร่างกายที่ ไม่พร้อมเลย เอาละ อันนี้ก็ผมไปอ่านเนื้อเรื่องมาคร่าวๆนะ ไม่ได้อ่าน spoil นะแต่อ่านเนื้อเรื่องของมันว่าไอตัวของเรานี่มันเป็นใครมาจากไหนนะครับผม ซึ่งตัวเราก็คือนักข่าวนะครับผม ผู้ซึ่งมาทำข่าวนะครับผมเกี่ยวกับคนที่หายตัวไป ใน สถานที่ใดสถานที่หนึ่งในที่แห่งนี้เนี่ยแหละ ตอนนี้กูอยู่ไหนไม่รู้ วันนี้ผมจะไม่กรีดสักแอะนะครับผม ข้างหลังไม่มีอะไร โอ้ย น้องจ๋าเฮ้ยทำไมไม่มีไฟอ่ะ ทำไมกูส่องไม่ถึง น้อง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  อะไรอ่ะ น้อง โอ้ โอ้ยอีหลาเอ้ย ขีดไอ้พวกนี้มันคล้ายๆนี่เลยทุกคนไอ้เลขโรมันอะ อันนี้ถ้าผมตีนะก็คงเป็นแบบ15 2 4นะครับผม มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ อันนี้อะไร หนังสือ อันนี้อะไรอยากอ่านจังเลย เผื่อได้ รู้อะไรเกี่ยวกับน้องมากขึ้น Human Anatomy โอ้ยอีหลาเอ้ยใครสอน ให้น้องโยนของแบบนั้นฮะ บอกพี่มาสิ อะไรอ่ะ1988 ถึง 2017วันเกิดกับวันตายเหรอ โอเคอันนี้มีอะไรอ่ะ มันฉายแสง เหมือนไม่มีอะไร คุณกูควรไปตรงไหนอ่ะ อันนี้ร็อก คุณไปตรงไหนวะ น้องน้อง มีอะไรครับน้อง โอ้มีมืดให้กูด้วย วิ่งป่ะมึงวิ่งป่ะเนี่ย โอ้โหผมไม่ชอบเสียงเลยอะ กูไม่ชอบเสียงจริงนะเนี่ย ไปไม่ได้ทางนี้ ขอวิ่งก็แล้วกันนะครับ เอาติดที่อะไรเนี่ย อาจจะต้องเดินไปทางนี้ เฮ้ยทางนี้เดินได้ปะ ให้ใส่รหัสอันนั้นปะที่เราเจอเลขโรมัน1 2 3 4เอ้า15อะไรวะ เดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อน เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนนะคะ ว่าจะตัดฉากที่เดินไปไม่เอาดีกว่าให้ท่านผู้ชมไปด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยกูกลัวไปครับผมวิ่งไปเลย วิ่งไปไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไร ไม่ใช่ห้องนี้หรอวะอยู่ห้องนี้นี่1524นะครับผม1524น่าจะนะ ถ้าไม่ใช่กูต้องไปหา puzzle มาใหม่เลยนะ ถ้าไม่ใช่เลขโรมันนะ เกมผีมันจะสว่างสักเกมไม่ได้เหรอวะทำไมมันต้องมา อย่างนี้ด้วย1524โอเคมีอะไรปะเนาะมีอะไรปะเนาะน้อง น้องจ๋า น้อง โอ้โอ้รอยเลือดนี่นา เป็นมุกคุณผู้ชมเป็นมุกเป็นมุก โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยจะกลัวจะกลัวหรือเปล่า โอ้เมื่อกี้มีอะไรเพิ่มๆด้วย มันใช่ปะเนี่ย เหมือนให้ใส่รหัสด้วย เหมือนให้ใส่รหัสด้วยแล้วปิดประตูหาพ่อมึงเหรอ มึงปิดประตูอย่างนี้แสดงว่าไอ้ตัวข้างในมันต้องมีอะไรนี่นู่นนะ เฮ้ยมีกล่องไฟฟ้าด้วย ล็อก ฮัลโหลครับ สั่งพิซซ่าครับ แน่ไม่คุยกับกูด้วย ไม่คุยกับกูด้วย ขอโทษครับผมขอโทษครับ เปิดได้ห้องเดียวห้องเดียวห้องเดียว กูหลบมุมก่อนเลย สักพักหล่นมานี่แห่เลยนะ นี่เนี่ย ว้า เฮ้ยเสียงด้วย หยิบได้ด้วยขี้เหรอ What did this? This is a key มันคือขี้เอ้ย หยิบขี้แล้วเจอขี้ หยิบขี้แล้วเจอขี้ อย่าร้องเลยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเออ เฮ้ยทำไรอ่ะ ทำอะไรมันต้องทำอะไรครับ เอา ไม่ได้เหรอ คืออะไรสายไฟมันห้ามพันกันด้วยเหรอ เอา มันคืออะไรท่านผู้ชมครับ แล้วมันก็ไขไม่ได้เนี่ยนะ มันต้องไปทางไหนอ่ะ มันต้องมีเบาะแสอะไรอยู่ในนั้นดิ ขอเข้าไปหน่อยนะ อ๋อ โอ้โหโอเคกูโง่ตั้งนาน บรรยากาศมันหนาวังเวงอะฮะ อุ้ย อะไรอะ ซูมไปดูก็ไม่ได้ว่าจะดูรายละเอียดสักหน่อยนะครับผม อันนี้ให้เป็นพวกยานะผม มันน่าจะเป็นสถานทดลองอะไรสักอย่าง โหถ้าแม่งมีอยู่อย่างนี้ในไทยนะ กูไม่กล้าไปกูไม่กล้าไปแล้ว โอ้ท่านผู้ชมใจผมเต้น โอ้ย โอ้ย ขอดูหน่อยนะ3552โอ้ น่าจะเป็นเลขโรมันนั่นแหละนะ ฉันด็อกเตอร์อิชานไหม โหเฮ้ยเย็ดแม่ ท่านผู้ชมผมสั่นจริงนะเนี่ย What the fuck man ตรงนี้เอกสารน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ น่าจะให้หยิบเป็นแฟ้มเปล่าๆ chapter 2มีแค่นี้เหรอวะ โธ่ ไม่ถึงใจผมเลยอะ จริงๆนะ ผมยังไม่กรี๊ดแบบจริงๆซะแอะเลย <laughs> ผมกล้าพูดนะทิม โอเคนะครับผม chapter 2จะจบเลยปะเนี่ย มันหาอะไรง่ายมากนะครับผมตอนนี้ อะไรนะ3552เออใช่ใช่ใช่ อ๋อกดนะกดไปตรงตัวเลขแล้วเลื่อนเอา3 5 5 2 ป๊าบ loading อ้าว มี cutscene อะไรปะโอเคไม่มีนะ chapter 3 โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ ถ้า ยอดไลค์สูงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะอัดภาค2ต่อเลยนะครับผมจากภาค1ก็ น่าจะ จบในอีกไม่ช้าแหละผมว่ามันไม่น่ามีถึงประมาณถึง chapter 10นะครับผม ก็น่าจะประมาณ5 4เหลือ chapter 4กับ chapter 5เนี่ยผมว่า chapter 3ผมก็ว่าน่าจะน้อยนั่นแหละนะครับผม กูไม่รู้กูจะพูดอะไรต่อละ <laughs> แม่งตกใจเกินโอเคครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะผม สวัสดีครับ